โครงการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาสิ่งแวดล้อมชุมชน เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาสิ่งแวดล้อมชุมชน เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ และได้รับเกียรติจากนายอาคม คุ้มหมู่ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดชุมพร เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง ภาวะผู้นำ การเสียสละ และความสามัคคี โดยมีสมาชิกชมรมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี